จอดเอาไหม
ไม่ผมไม่ค่อยได้บอลพี่เล่นกับเด็กไม่อยากไป ทับตำแหน่งกันหลายคนไง
เหี้ยแรงสุดที่เห็น บอลจะระเบิดเลยอ่ะ
ปั๊มมันเหรอปั๊มมันเหรอ
มันไม่ได้ไปชาร์จไอ้บอลไม่เป็นไร บอลไม่จะระเบิดเดี๋ยวปุ้ม กดแรงเลย
ระวังระวังระวัง
จอดร้านร้านแถวนั้นรู้จักมั้งบ่ล่ะแถวบ้านอ่ะ เต็มเลยเดี๋ยวร้านเหล้าเปิดเต็มเลยรู้จักมั้งไหม รู้จักเลยเหรอ
มีแต่ร้านเจนทีอ่ะพี่ที่เขาเปิดผับนะไอ้ร้านคาราโอเกะเนาะมีร้านเดียวอะพี่ พี่จะไปนั่งเหรอ
อ๋อไม่นึกว่าจอดรู้จัก
ฮะ
พวกจอดมันจะมามากันเยอะแยะวะ
ผมผมไม่ ผมไม่ได้ไปนั่งพี่
เฮ้ย
นี่ร้านหมายถึง
นะ
เด็กพวกนี้เหรอ
ไม่ใช่ร้านแถวบ้านเราอ่ะแถวของเราวิ่งมาบางทีเลยจอด
อ๋อ วิตรงข้ามร้านผมอ่ะพี่ ตรงข้ามร้านผมอ่ะที่เซเว่นใหม่เปิดใหม่อ่ะ
เอ้า ทำไมใครขาดอ่ะ ทำไมอ่ะ
อ๋อทีมนี้คนขาด ตรงเซเว่นเปิดใหม่อะพี่กำลังถมที่อยู่ไม่รู้ทำอะไร แม่อย่างว่าเส้นมันสวยนะตรงนั้นอ่ะมันไม่ค่อยแออัดนะ เส้นหลัก
คือเส้นเนี้ยมัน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  เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันยังมันกดความเจริญมานานแล้วมันสร้างอะไรไม่ได้สมัยที่วังอยู่เนี่ยที่มันยังเยอะไง ใช่ไหม
ครับ
พอพอปุ๊บทีเนี้ยแม่งระเบิดเลยก็
โอ้เสียดายผมไม่ได้ไม่ได้ซื้อที่ตอนแรกมา
เออ นะ
ผ่อนตึกตรงนั้นน่ะ ถ้าซื้อที่ข้างในนะโอ้เสียดายมากเลยปี ปีห้าสี่อ่ะพี่ที่น้ำท่วมอ่ะ
แพงไหมตึกอะ ตึกตึกตึกริมถนน
โอ้ยผมได้ถูกจริงๆมันสี่ล้านกว่าผมได้มาสองล้านห้า โอ้พี่ผมคือเจ้าของเขาไปอยู่นู่นบางบางปูอะไรนู่นพี่
ถนนเส้นนี้แน่นะ
ครับ
แล้วกี่ชั้นนะ
นานแล้วพี่นานแล้วห้าสี่นะ
กี่ปี
ห้าสี่แล้วที่ผมซื้ออะ
ไม่นานมากนะ
ก็น้ำท่วมพอดีมาหาตึกไง แต่ที่จะหาที่ดินไงเสียดายไม่รู้เรื่องตอนนั้นน่ะ คิดตอนนี้โหเสียดายว่ะ
เฮ้ยตรงที่ได้มาก็ก็ก็ไม่ขี้เหร่นะยังไงก็ได้กำไรปะ
แต่มันแคบไปพี่แคบ
ยังไงก็ได้กำไรละมั้ง
ได้กำไรอยู่
เฮ้ยซื้อต่อเลย
เจ้าของก็ยังไม่รู้เรื่องเลย
ซื้อต่อสามล้านเลย
เจ้าของยังไม่รู้เรื่องเลยว่าว่าอะไรนะ
ใครได้กี่ล้านแล้ว ได้กี่ล้านแล้วตอนที่ดินขึ้น
ไม่รู้พี่ก็ไอ้ข้างตึกข้างๆเขาประมูลมาสี่ล้านหกตึกข้างๆอ่ะ
สี่ล้านถึงไหม ผมว่าจะห้าล้านแล้ว
ไม่ไม่ประมูลมาสามล้านหกแล้วแล้วขายต่อสี่ล้านหกบิว built-in ใหม่
จะทำตกเราต้องต้องตกแต่ง
ใช่เขาทำใหม่เองอ่ะ ก็แค่ทาสีทำอะไรมันแข็งแรงนั่นแหละ
กี่ชั้นนะสองชั้นหรือสามชั้น
ไม่มีเฟอร์นิเจอร์สามชั้นครึ่ง
โอ้ มันทำมันมันเป็นอาคารพาณิชย์มันทำธุรกิจได้ถนนเส้นนั้นด้วย
ครับ ของผมโชคดีติดกำแพงอะพี่ก็จอดรถได้ไง ถ้าอยู่กลางๆนี่ซวยเลย ขยับไม่ได้เลย
รถยนต์จอดตรงไหน
จอดในซอยพี่ จอดใต้ต้นไม้เลยอ่ะ
ยากตรงรถยนต์
อืม รถผมเก่าไงมัน คากุญแจไว้ประมาณสามครั้งแล้วนะจอด
หายอะ
ไม่ไม่หายคนไม่กล้าขโมย
ข้อดี
รถ
เขานึกว่ารถมันขับไม่ได้มั้ง
รุ่นเก่าแล้ว รถรุ่นเก่าแล้ว
แต่ระวังนะจะเจอคนไม่ชอบขึ้นมาแหละ
ผมดูเขาขายกัน
อุ้ยเอ้ย
เจ็ดแปดหมื่นเองพี่รุ่นนั้นอ่ะ คาเฉยเอ้าหากุญแจไม่เจอเอ้าคาอีกแล้วบางทีก็จอดหน้าร้านเลยนะกลางคืนวันวันวันเสาร์อ่ะวันอาทิตย์หากุญแจไม่เจอว่าจะไปสวน ในสารกลางเอ้าอยู่คาประตูอยู่ พี่ก็ดูติดถนนเลยนะแล้วเสียบกุญแจไว้อ่ะ
อ๋อจอเล่นทีมขาวเว้ยไม่ได้เล่นทีมเหลืองเว้ย
สีขาวสีขาว
เออพี่นึกว่าเล่นทีมเหลือง ทำไมจอไม่ลงอ๋อ
ทีมเหลืองลงพอดีพี่แล้วผมกับ
เราสร้างทีมมาใหม่เลยใช่ไหมเนี่ย
น้องคนนี้
ใช่ไหม
บาสเข้ามากันหกไง ขาดสองแล้วก็น้องคนนี้มาคนเดียวเลยต้องพาไปอยู่ด้วยเขาไม่รู้จักใคร
เหนื่อยไม่วิ่งเยอะหน่อย
เฮ้ยทีมพี่ออกก็เล่นดีนะ นะพี่เสมอกับทีมน้องๆได้นะเมื่อกี้อ่ะ
เสนอเสมอเหรอ
เสมอเลยเสมอเลยโดนไปมุดเท่าไหร่ตอนนี้
เอาเหรอ อ๋ออ๋อเกมก่อนเสมอ หนึ่งหนึ่ง โอเคแล้วพี่นะตอนนั้นยังไม่เหนื่อยใช่ไหมล่ะ
ยังไม่มีพี่มั้งวะ พอพี่ไปยืนหลังเรียบร้อยแล้ว
นี่มาจากใครพี่พวกนี้มาใคร สามคนเลยเนี่ย
โอ้เดี๋ยวเราเล่นเลยว่ะหมอ แต่ได้โปรยรับเราทีมเราดีกว่า
พี่น็อต จิมเราวิ่งอยู่นะ โชว์โชว์ speed หน่อยพี่ เออแล้วพวกเจมไปไหนอะเตอร์ เจม เมื่อวานเล่นเหรอ อ๋อ
เอ็น พอคือตัดใหม่แล้วนะไม่จะเข้า
ต้องล้าง จริงจังเลยนี่เป็นกองหลังไอเลนเล่นเดินสายเป็นเซนเตอร์ แต่ถ้าแต่ถ้าสนามใหญ่ถ้าบอลโด่งเขาไม่ถึงบอลเตี้ย แต่กลายเป็นแบ็คแต่ถ้าเก็บบอลเล่นเซนเตอร์ได้เก็บบอลเล่นเซนเตอร์ได้สนามใหญ่เล่นเล่นเซนเตอร์ไม่ได้
อ๋อร่างกายเสียเปรียบใช่ไหมพี่ก็เลยไม่
ก็มันเน้นบอลโด่งมากกว่าไง ใหญ่
อ๋อ
เขาเล่นแบ็คกับบางทีเป็นเป็นแบ็คกับ
โอ้เสียเปรียบเนาะ
เตี้ย แซง ไม่ขึ้นเลย
ลูกตายลูกตาย
ตอนนั้นยังเท่าอู่เลยก็บอกไอ้อู่แซงไปซื้อสิบเซนแล้ว โอ้ย เยอะมันจะสูงเรียนร้อยหลัง
ดีพอด